สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีแก้ ลง Windows แล้ว Error นะครับผม มันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับเนี่ยที่เราลง Windows ไปแล้วมัน Error มันใช้การไม่ได้นะครับ มันไม่เข้า Windows ให้เรานะครับผมมันจะเด้งหน้าต่างตัวนี้ขึ้นมานะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีแก้นะครับ การแก้ไขเบื้องต้นนะครับ ให้กดอ่า Shift นะครับ ปุ่ม Shift Shift ตรงนี้นะครับ Shift บวกกับ เอฟ สิบ นะครับผมกดไปเลยนะครับ มันจะเด้งหน้าต่างตัวนี้ขึ้นมาให้เรานะครับผม พอเด้งหน้าต่างตัวนี้ขึ้นมาให้เราแล้วนะครับผม เราก็พิมพ์ไปว่าอ่า regedit นะครับผม ตัวนี้ จะพิมพ์ตามผมเลยนะครับผม อ่า คู่นะครับผม พิมพ์ไปเลยนะครับ อ่า อาร์ อี มันขึ้นภาษาไทยนะครับ ถ้า มันขึ้นภาษาไทยแล้วเราไม่มีวิธีแก้นะครับ ให้เรา อ่า copy ได้เลยนะครับ ตัวนี้ของอ่าคีย์บอร์ดของผมมันพิมพ์ภาษาไทยไม่ได้เพราะว่าเอ้ยพิมพ์ภาษาอังกฤษไม่ได้เพราะว่ามันล็อกภาษาไทยไว้นะครับผม อ่าผมก็จะทำการก๊อปเอาเลยนะครับผม นะครับ ปุ๊บ Ctrl C นะครับ แล้วก็ V นะครับ ลบตัวนี้นิดนึงด้านหน้าเอ้ย ใหม่นะครับผม ใหม่นะ Ctrl C ได้เลยนะครับผมแล้วก็ V นะครับ L แล้วก็แล้วก็เหลือตัว G นะครับผมแล้วก็ Ctrl C แล้วก็ V ได้เลย นะครับ ตัวนี้ เราก็หาตัวต่อไปได้เลยนะครับผม ตัว E นั่นเองนะครับผม แล้วต้อง copy Ctrl C แล้วก็ Ctrl V ได้เลยนะครับ แล้วก็ตัว D นะครับผม แล้วพิมพ์หาได้เลยนะครับ Ctrl C แล้วก็ V นะครับผม ตัว I นะครับผม Ctrl C แล้วก็ V T นะครับผม ตัว T นะครับผม Ctrl C แล้วก็ V ได้เลย จากนั้นเราก็กด Enter ไปเลยนะครับผมปุ๊บ นะ พอกด Enter เข้ามาแล้วนะครับ มันจะขึ้นหน้าต่างตัวนี้ขึ้นมาให้เรานะครับผม ตัวนี้เราก็ ไปต่อได้เลยนะครับ เราก็เข้าไปที่ System นะครับผม เข้าไปที่ เดี๋ยวก่อนนะครับ เข้าไปที่ตรงนี้ก่อนนะครับ คีย์อ่านะครับผม นะ คลิกตามผมได้เลยนะครับผม จากนั้นเราก็ไปที่ ระบบ ระบบนะครับผมระบบก็คือเป็น System นะครับผม System นะครับ พอเข้ามาที่ System เสร็จปุ๊บนะครับ แล้วก็ไปที่ Setup นั่นเอง เลื่อนลงไปหาคำว่า Setup นะครับ พอไปที่ Setup เสร็จปุ๊บ เราก็ ไปต่อที่ Status นั่นเองนะครับผม ไปต่อที่ Status เสร็จปุ๊บนะครับผม แล้วก็ มาตัวนี้ได้เลยนะครับผม เนี่ยตัว C ตัวนี้นะครับผม มันก็จะมีสองตัวนี้นั่นเองนะครับ ต่อไปเรา เห็นคำว่า Setup ตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกคลิกขวานะครับ แล้วก็ Modify นะครับผม โอเค เมื่อเรา Modify เสร็จปุ๊บ มันจะขึ้นหน้าต่างตรงนี้มา ให้เราพิมพ์สามเข้าไปนะครับ เปลี่ยนหนึ่งไปให้เป็นสามนะครับผม นะ เดี๋ยวก่อนนะครับ เป็น คีย์บอร์ดมีปัญหาเรื่อง <laughs> พิมพ์ไม่ได้นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวผมหาวิธีแก้แป๊บนึงนะครับผม โดยกด ฟังก์ชัน Num Lock แล้วก็ กดสาม นั่นเองนะครับผม กดตัวนี้นะครับ ถ้าใครแก้ไม่ได้ให้กดเนี่ยครับ ปุ่ม เอฟ เอ็น นะครับ แล้วก็กด ตัวนี้นะครับ เอฟ สิบเอ็ด คือ Num Lock นั่นเองนะครับ กดไปปุ๊บ แล้วทีนี้เรามาพิมพ์เลขสามตรงนี้นั่นเอง ตัว L นั่นเองครับ กดไปเลยครับ มันจะขึ้นสามให้เรานะครับ จากนั้นเรากด enter ไปเลยนะครับผม ทีนี้เราก็ทำการรีเครื่องไปเลยนะครับผม ก็รอสักครู่นะครับ อ่านะครับ มันก็จะขึ้นตัวนี้มานั่นเองนะครับ ก็คือ เราก็ติดตั้ง Windows ต่อไปให้มันเสร็จสิ้นนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็ ลงโปรแกรมอะไรต่างๆได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นการแก้ไขเบื้องต้นเลยนะครับผม ถ้า มีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ ผมผมก็จะแนะนำนะครับ มีวิธีแนะนำให้ด้วยนะครับผม จากการแก้เมื่อกี้ของผมมันพิมพ์ภาษาอังกฤษไม่ได้ แต่ถ้าใครพิมพ์ได้แล้วก็ ผมก็ดีใจด้วยนะครับ แต่ถ้าใครพิมพ์ไม่ได้ก็ใช้การก๊อปเอาเหมือนผมเลยก็ได้นะครับผมนะ แล้วก็ คลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ